ก็มาดูซูซี่นะครับไซส์สิบสี่ นะครับบนท้องฟ้านี่ก็มีคุกนะครับ ใครบอกว่าไม่มีนะครับยิ่งบินไปนานๆก็เหมือนติดคุกนะครับ การที่จะแหกหักนะครับ ต้องใช้ซูซี่ไซส์สิบสี่มาแหกหักนะครับ ดูก่อนแกะยังไงวะเนี่ย อ่านะครับ ซูซี่ไซส์สิบสี่ อะไรนี่ถุงลมโอ้ผ้าอย่างหนาตึกเลย นี่นะครับ สภาพเป็นยังไงบ้าง โอ้ยเนื้อผ้ายังสวยครับ แกะ ทำ ไอ้ ไซส์สิบสี่น้ำหนักประมาณนี้หรือว่ายัง น้ำหนักตัว โอเค สีสันสวยงามนะครับสำหรับซูซี่ ไซส์สิบสี่ ซูซี่คิวนะครับ ไอซูซี่คิวของอะไรนะลืมแล้ว อ่ะของค่ายไหนแล้วลืมแล้ว บ้าจริง เดี๋ยวรอลมแรงนะครับแล้วก็จะเอาไปบินออกไปบินนะ มีฟินใช้ใช้ speed ได้ ต้องดู ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวภาพรวมก็ผ้ายังสวยอยู่นะ ซูซี่คิว I love you.